สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้
ผมลุงทุง
แม่นกแก้ว
รอกน้อย และเจ้าหุ่นยนต์ ช่องทุ่งพุทรา กลับมาพบกับท่านผู้ชมในเวอร์ชั่นที่ใหม่เอี่ยมอ่อง แนวทางใหม่เพื่อความบันเทิงสนุกสนานของท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม รถไถตีดินโอ้รถไถหรือรถตีดินกันเนี่ย รถตีดินรุ่นใหม่ป้ายแดงเอี่ยมอ่องครับเพิ่งจะถอยออกมาจากโชว์รูมสดๆร้อนๆลงมาเจ้านี้เป็นเจ้าแรกเลย เป็นการไถตีดินนาปีครับ แปลงข้างๆนี้ก็เป็นนาปรัง ซึ่งโอ้ยลมพัดอีปลิวสวัยชูช่อ โอ้รวงข้าวสวยงามพร้อมกับแปลงหญ้าขยุกขยอมโอ้ยสวยงามจริงๆ ในแปลงข้างๆ
ก็จะเป็นแปลงนาของชานนคร ซึ่งทำนาปรังไปแล้ว2 รอบ โอ้ยขยันจริงๆเลยชานนครทำนาปรังปีหนึ่งทั้ง2 รอบ และยังจะทำนาปีอีก
ก็ต้องขยันแล้ววะ มีขยันทำเมียกจิดาก็เลยต้องขยันเอา
เอาอกเอาใจ แม้ลุงทุ่งเนี่ยพูดก็ไม่สุดปากสุดคำ โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย
มองลิบลิ่วเหี่ยวทิวคนาเห็นแต่ไกลๆลิบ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 อยู่นู่น แต่ดูเหมือนจะ ทุ่งนาแห่งนี้ จะเฉอะแฉะไปด้วยน้ำหน้าฝน โอ้โหตอนนี้กำลัง ตีมันเลย บางแห่งเนี่ยมันแห้งมาแล้ง แต่ดูเหมือนเขาจะตีมาได้ช้าช้าทำไมตีได้ช้าจังเจ้าหุ่น
ไม่ได้ช้า แต่เขาตีด้วยความละเอียดเป็นการเก็บรายละเอียด แถวคันนาเท่านั้นเอง แต่ความจริงแล้วน่าจะตีได้เร็วกว่านี้ดูสภาพรถไม่เอี่ยมขนาดนี้ เนี่ยเริ่มใกล้
โอ้ยกำลังใกล้เข้ามาแล้วครับสีแดงสดใสโอ้ยเก็บรอบขนาดด้วยความละเอียด โอ้รูปร่างสวยงามมาก ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยรถคันนี้มาจากไหนเนี่ย
รถคันนี้นี่พิกัดอยู่ที่บ้านหนองคู อยู่ในบ้านหนึ่งในหมู่บ้านพุทรานี่แหละ เจ้าของรถเขาอยู่ที่บ้านหนองคู บ้านพุทราตำบลรังกาใหญ่ โอ้ยสวยงามมากเลยออกมาบริการประชาชนนี่เป็นงานแรก หลังจากที่ออกรถถอยออก
ทีนี้ก็ย่างเข้าฤดูฝนแล้ว ทุ่งนาก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนเจิงนองโอ้ยทำนา ชาวนาชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่ก็ยังต้องลุ้นเพราะว่า ปีนี้เห็นเขาว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอลนิโย เอลนิโยก็คือจะเกิดฝนเกิดมาเป็นชาวนาก็ต้องลุ้นกับสภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละปี นี่ก็เกิดน้ำท่วมซ้ำซ้อนมาแล้วถึง3 รอบ 3 ปีซ้อน และปีนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรจะรอดปากเหี่ยวปากกาไปได้หรือไม่ ตอนนี้ก็ รถตีดินก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ โอ้จะได้เห็นกันชัดๆกำลังจะถึงมุม วันนี้สภาพอากาศ ลมแรงครับยอดหญ้าปลิวไหวๆตลอดเสียงฮือมาเข้ากล้อง ตลอดเลย
ยังกับลมหนาวลมฝนลมแล้ง ยังไงอย่างนั้นเลยแหละปลิวปลิววิววิวไหวตลอดเลยยอดหญ้า เสียงลม ตลอดแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ลมฝนแน่นอน ตอนนี้ก็กำลังถอยเข้ามุมเข้าแจ เจ็ดมุมอ่าวหันหน้ามาแล้วจะได้เห็นกันชัดๆครับว่าสวยงามขนาดไหนประสิทธิภาพการทำงาน โอ้ยราคาเท่าไหร่นี่คงเป็นหลักล้าน อันนี้เขาจ้างมาว่าไร่ละ600ตีดินหนึ่งรอบ แล้วมาดูกันครับประสิทธิภาพ ของรถรุ่นนี้
ดูถนนท่านผู้ชม2 ปีที่ผ่านมา3 ปีถนนเนี่ยจะ อยู่ช่วงประมาณถึงเอวเลยครับ โอ้ยน้ำท่วมตลอดเลยถนน ปีนี้ก็มาลุ้นกันดูว่าจะมีน้ำมาอีกไหม นี่ก็เป็นผลจากการที่โอ้เมื่อก่อนมันเป็นฝายน้ำล้นครับ แต่ ก็ไม่รู้ใครออกหัวคิดไปรื้อฝายน้ำล้นทิ้งแล้วทำเป็นท่อแทนขวางทางน้ำโอ้ยบ้านนี้เมืองนี้คิดอะไรไม่คือบ้านคือเมืองเขา มาดู โอ้เห็นชัดๆแล้วครับมาใกล้แล้วครับมาใกล้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างเจ้าหุ่น
สวยงามมาก เป็นทรงสูง ล้อเป็นสามเหลี่ยม เป็นล้อตีนตะขาบสามเหลี่ยมสูง เพื่อสะดวกเหมาะสมกับการทำนาที่มีน้ำท่วมขัง หรือชาวบ้านเรียกว่าทำเทือกนั่นแหละ โอ้ยสวยงามมาก ดูสิดูสิ แล้วก็มี หน้าสั้นๆ แต่ดูเหมือนกับเป็นการ์ตูนยังไงอย่างนั้นในหน้าตาตลกตลกดี โอ้สีแดงสดใสครับ ติดแอร์ให้ด้วยโอ้คนขับนี่เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสบายสบายเลย กำลังคอยเก็บรายละเอียด
ดูสภาพการทำงาน น้ำที่เจิ่งนองใน ทุ่งนาเต็มไปด้วยโคลนตม แต่สภาพรถไม่ได้มีสภาพจมลงเลยแม้แต่น้อย โอ้ยล้อยังคงลอยสูงลิ่วนี่ถ้าเป็นรถไถทั่วไป โอ้มันจะไปไหวไหมเนี่ยแต่ประสิทธิภาพรถคันนี้ยอดเยี่ยมมากไม่ต้องห่วงเลย โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นี่เป็นการทำ โอ้ดูเสียงฟังเครื่องเสียงเครื่องคำราม โอ้
โอ้ยตีดินได้เนียนละเอียดมาก นี่เป็นการทำนาปี หลังจากที่นาปรังแปลงข้างๆนี้ก็เกี่ยวข้าวนาปรังไป2 รอบโอ้ยชาวนครนี่คงล่ำคงซ้ำมาก ทำนาปรังได้ผลผลิตถึง2 รอบไปแล้วจะมาทำนาปีอีก
โอเคพออยู่พอกินพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่ ไม่ได้มากไม่มายอะไรหรอก อันนี้ก็เลยมาทำนาปี นี่เป็นนาปีรอบแรก
ลุงที่นี่มันมีนาปีรอบ2ด้วยเหรอ
โอ้ย ลุงที่นี่ก็ทำนาปีกันตั้ง3 รอบนู่น เขาก็ทำแล้วทำอีกเขาก็ยันกิน
ทำยังไงกันตั้ง3 รอบลุงคุยขี้โม้หรือเปล่า
ก็ทำแล้วทำอีกนี่แล้วทำ3 รอบแต่ว่าได้เกี่ยวรอบเดียว
โอ้ยชาวนาทุ่งพุทรา ทำนา3 รอบ แต่ได้เกี่ยวรอบเดียวโอ้ยจะสงสารดีไหมเนี่ยแล้วนาปีเนี่ยทำกี่ไร่ล่ะลุง
นาแปลงนี่มี10 ไร่ แต่ว่าปีนี้ที่ทำแค่ครึ่งเดียวก็พอ มันเสี่ยงกลัวมีน้ำท่วมอีกมีท่วมกระแรงกับปีนี้น่าสงสารอยู่
แล้วที่เหลือล่ะจะเหลือเอาไว้ทำอะไร
ก็เหลือจงเอาไว้ให้ดาราเกาหลีมันทำมาหากิน แล้วเขาแล้วน้ำที่ได้จับดาราเกาหลีนี่ไปแขวนเบ็ด
โอ้
เหยื่อ
ยแล้วดาราเกาหลีที่ไหนจะมาทำมาหากินที่นี่ลุงแล้วจะเอาดาราเกาหลีนี่เป็นเหยื่อ
เอาเขาก็อยู่กันเต็มทุ่งเต็มท่านี่เด้มีอดมีอยากแล้ว
อะไรล่ะลุงดาราเกาหลีน่ะ
แมงจีซอน ทำหลายก็เหนื่อยหลายก็เสี่ยงหลายโอ้ยเอาเวลาไปนอนดูหนังฮอลลีวูดจะดีกว่าละวะ
อย่างลุงนี่นะ รู้จักหนังฮอลลีวูดกับเขาด้วยโอ้ยคุยหรือเปล่าคุยโม้หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ นี่แหละแฟนพันธุ์แท้หนังฮอลลีวูดแหละโอ้ยตามดูมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โอ้ขี้โม้ขี้คุยขี้โม้ขี้คุย
ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงต้องรู้จักดาราฮอลลีวูดเยอะสิงั้นน่ะ
รู้
งั้นต้องพิสูจน์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ หนังฮอลลีวูดจริงต้องรู้จักดาราฮอลลีวูดให้บอกชื่อดาราฮอลลีวูด พระเอกนะ เอาพระเอกเลยที่มีชื่อขึ้นต้นว่าทอม บอกมาคนละหนึ่งชื่อ เอาแม่นกแก้วบอกได้ไหมแม่แก้วบอกได้ไหมลองดู
ได้ฉันบอกก่อนเลย ทอมครูซ แล้วกระรอกล่ะบอกได้ไหมกระรอกน้อยบอกได้ไหม
ของกระรอกนึกถึงทอมแฮงค์
ถูกต้องเก่งมากเก่งมากเก่งมากแล้วเจ้าหุ่นยนต์ล่ะรู้ไหม
หุ่นยนต์ก็รู้หุ่นยนต์เอา ทอมมี่ลีโจน
โอ้ดารารุ่นใหญ่เลยนะเนี่ยเก่งมากเก่งมากอ้าวแล้วลุงทุ่งล่ะบอกมาคุยดีนักคุย
เออ โอ้ยพากันเอาไปกินหมดแล้วเว้ย
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องเถไถเลยบอกมาบอกมาบอกมาคุยดีนักว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ฮอลลีวูด
ก็ได้ก็รู้ ทอมแอนเจอรี่
นั่นมันการ์ตูนนะลุง
แล้วมันใช่ฮอลลีวูดไหมล่ะ
เออมันก็ใช่อะนะฮอลลีวูดใช่ใช่ใช่ โอ้ยวันหลังไปไถไร่ไถนาไถสวนเนี่ย ไม่ต้องจ้างรถไถไปหรอก เอาลุงทุ่งนี่แหละไปไถ เก็บแถเก่งไถเก่ง ก็ไถไปเรื่อยเทไปเรื่อยโอ้สารพัดลุงทุ่ง <laughs> เออ ตีไปตีมาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ้ยเหลือนิดเดียวได้เร็วมากครับโอ้ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเลยรถรุ่นนี้ ก็เพิ่งเคยเห็นคันแรกนี่แหละ เมื่อก่อนก็จะมีรถไถเอามาตี หรือรถตีดินอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นล้อตีนตะขาบที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมนี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย โอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ก็ต้องนึกขอบคุณผู้ผลิต ที่ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเอามาให้ ประชาชนเกษตรกรได้ใช้งานอย่างสะดวก คล่องแคล่วโอ้ยเรียบร้อยดี ดูตีดินได้เนียนครับ โอ้ นี่เป็นนาหวานนะครับ แถวนี้เขาไม่มีใครทำนาดำกันแล้วเขาก็จะตีดินแล้วก็หว่านเลย ตอนนี้ก็ต้องลากันแล้วสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้พบกันใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการใช้ชีวิต ประจำวันได้ความสุขความเจริญต่อไป วันนี้ทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้วไว้พบกันตอนหน้า ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิต ของชาวชนบทไทยชนบทของจังหวัดนครราชสีมา มาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนใหม่พวกเราทั้งหมดขอลากันก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
ับ